สวัสดีครับอ๋อพี่ๆทุกคนนะครับผม ก็นะครับ และพี่ๆหลายคนนะครับเขาสอบถามเข้ามานะครับว่า เอ่อปลายหัวฉีดนะครับของ เอ่อ isuzu d-max นะครับปีศูนย์ห้าศูนย์หกนะครับผม อ่า เครื่อง สองพัน นะครับ เครื่องไอเครื่อง สองพันห้าร้อย นะครับผม อ่าทีนี้นะครับเอ่อปลายเบอร์เดิมนะครับเป็นเบอร์อะไรนะครับผมปลายหัวฉีดนะครับ ก็จะเป็น แปดเจ็ดเก้า นะครับผม ปลายหัวฉีดเดิมนะครับของ อ่า ของ isuzu d-max นะครับ เอ่อเครื่อง สองพันห้าร้อย นะครับผมก็จะเป็น เบอร์ แปดเจ็ดเก้า นะครับนะเบอร์แปดเจ็ดเก้านะครับเดี๋ยวจะให้ดู นะดูตรงนี้ก็ได้นะครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ เผื่อพี่ๆคนไหนนะครับที่เอ่อยัง ยังสงสัยอยู่นะครับผมนี่นะครับผม ให้นะครับผม อันนี้จะเป็นปลายของ isuzu d-max ปีศูนย์ห้าศูนย์หก เครื่อง สองพันห้าร้อย นะครับผม ปลายเขาก็จะเป็น แปดเจ็ดเก้า นะครับผมแปดเจ็ดเก้า นะครับผม ซึ่งนะครับ เอ่อ นี่นะครับอันนี้ก็แปดเจ็ดเก้านะครับผมแปดเจ็ดเก้า นะ ก็ดูได้นะครับดูตรงนี้ก็ได้หรือจะดูตรงนี้ได้แต่ส่วนมากนะครับผม <laughs> ไอ้ดูตรงนี้ไม่ได้นะเพราะว่าถ้าใส่ไปแล้วนะมันจะดูตรงนี้ไม่ได้เพราะว่า เอ่อเปาฉีดนะครับมันจะดำๆนะครับมันจะต้องดูตรงนี้เนี่ยมันจะต้องถอดมาดูตรงนี้ แปดเจ็ดเก้านะครับผม ส่วนนะครับเอ่อ แล้วเบอร์อื่นนะครับผมแปดหกสองใส่ได้ไหมใส่ได้หมดนะครับ แปดเจ็ดเก้า แปดหกสอง เก้าสี่เจ็ดก็ใส่ได้หมดนะครับเพียงแต่ว่า ต้องเอ่อปรับ ปรับระดับน้ำมันใหม่ปรับ ระดับน้ำมันใหม่นะครับผมให้มันฉีดเท่ากันนะครับผมซึ่ง การเปลี่ยนปลายฉีดทุกครั้งนะครับมันจะฉีดไม่เท่ากันอยู่แล้วนะครับผมฉะนั้น ถ้าเราปรับการฉีดน้ำมันใหม่นะครับ เครื่องก็จะ ไม่เคก หรืออาจจะเคกน้อยๆดังนิดๆนะครับผม ถ้าไม่สังเกตก็จะไม่รู้นะครับว่าเสียงเครื่องยนต์มันเคก นะครับ อันนี้เป็นแปดเจ็ดเก้านะครับผมเป็นเอ่อ ปลายเดิมนะอันนี้ผมสั่ง สั่งสั่งต้นหัวฉีดมานะครับผมแล้ว บอกเขาว่านะครับเป็นเครื่อง สองพันห้าร้อย d-max นะครับเขาก็เลย ใส่เบอร์แปดเจ็ดเก้ามาให้มานะครับผม แล้วแปดเจ็ด แปดหกสองใส่ได้ไหมใส่ได้เราก็ปรับ ทุกครั้งนะครับที่ที่มีการเปลี่ยนปลายหัวฉีดนะครับ มันจะต้อง เอ่อปรับนะครับผมการฉีดน้ำมันใหม่นะว่ามันฉีดเท่ากันหรือเปล่านะครับผมถ้าฉีดไม่เท่ากันนะครับ เครื่องก็จะเคกได้นะครับผม ไม่ใช่ว่า เครื่องไม่เคกนะครับเคกแน่นอนนะครับผม นะครับ แปดเจ็ดเก้านะสำหรับคนที่ไม่รู้ก็ เอ่อ ก็ดูดู หาข้อมูลมาเปรียบเทียบกันดูนะครับผมว่าใช่หรือเปล่านะครับ คอยนะครับตัวนี้จะเป็นคอย คอยห้าสามนะครับ อ่ะตัวนี้นะครับ ห้าสามนะครับ ซึ่งเป็นเป็นเอ่อ เป็นคอยคอยเดิมนะนะครับเป็นคอยเดิม ห้าสามนะครับ อันนี้เดี๋ยวใส่ไว้นะครับเดี๋ยวสนิม เดี๋ยว สนิมกินนะครับ ถ้า ไม่มีน้ำมันนะครับเดี๋ยวสนิมมันจะกินนะครับ ไม่แน่ใจเป็นอะไรนะครับสนิมถึงกินนะครับ มันต้องใส่น้ำมันตลอดนะครับพวก พวกเอ่ออะไรก็แล้วแต่นะครับไม่ว่าจะเป็นปั๊มความเร็วหรือว่าหรือว่าปลายหัวฉีดหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ มันต้องมีน้ำมันชโลมตลอดนะครับผมไม่อย่างนั้น เดี๋ยวเอ่อ เดี๋ยวไอ้ สนิมมันจะกินนะครับเดี๋ยวสนิมมันจะกินมันก็จะติดนะครับทีนี้มันก็จะมีปัญหาอีกนะครับผมฉีด ไม่ได้ค้างนะครับปลายค้างหรืออะไรค้างนะครับผม ครับส่วนพี่ๆคนไหนนะครับที่คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กด subscribe ช่องสอแจะดีเซลด้วยนะครับผม เอ่อเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ก็นะครับต้องขอโทษด้วยนะครับที่เอ่อ ที่มีพี่ๆนะครับหลายๆคนนะครับเขาก็ไป เอ่อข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 ้อมูลในในเพจนะครับซึ่งผมก็ ไม่ได้เข้าไปดูนะครับผมไม่ค่อยได้เข้าไปนะครับผมก็เลย มันมันมันเลยไม่รู้นะครับผมมัน มันไม่เด้งขึ้นนะครับเวลาเวลามีใครมา เอ่อ แสดงความคิดเห็นอะไรนะครับมันมันไม่เด้งขึ้นนะครับผม ทีนี้ผมก็เลยอยากจะฝากว่านะครับผมถ้าเอ่ออยากจะรู้อะไรนะครับหรือสอบถามหรือขอคำแนะนำนะครับก็ฝากพี่ๆนะครับให้ให้ เอ่อคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับผมใต้คลิปใน YouTube ถ้าพี่ๆนะครับ คอมเมนต์ใต้คลิปใน YouTube ปุ๊บนะครับผมจะรู้ทันทีเลยนะครับเพราะว่าใน YouTube นะครับมันจะเด้งขึ้นทันทีเลยนะครับมันจะทำให้ผมรู้นะครับว่าพี่ๆคนไหนนะครับเอ่อสอบถามอะไรเข้ามาบ้างนะครับผม นะครับส่วนคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม ก็อย่าลืมนะครับก็พี่ๆคนไหนนะครับที่ สงสัยอะไรเพิ่มเติมนะครับก็ พิมพ์ข้อความใต้คลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปตอบนะครับตามที่ผม เอ่อ ทำได้และเคยทำมานะครับผม ครับส่วนคลิปนี้ประมาณนี้ขอบคุณครับผม